8 สัตว์สุดโหด ในผืนป่าอเมซอน อันดับที่ 8 ค้างคาวแวมไพร์ดูดเลือดสัตว์อื่นเป็นอาหาร ด้วยฟันที่คมเฉียบ สามารถกรีดผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว ส่วนน้ำลายมีสารกันเลือดแข็งทำให้เหยื่อเสียเลือดได้นาน อันดับที่ 7 ทารันทูล่า แมงมุมยักษ์ที่มีขนาดตัวโตและขนดก ใช้พิษเพื่อทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตก่อนกิน แม้พิษจะไม่อันตรายกับมนุษย์ แต่น่ากลัวในโลกแมลง อันดับที่ 6 มดกระสุน มีพิษรุนแรงที่สุดในบรรดามด เมื่อถูกกัดจะรู้สึกปวดเหมือนถูกยิง และความเจ็บปวดอาจนานถึง 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 5 กบลูกศรพิษ แม้ตัวจะเล็กแต่พิษร้ายแรงสามารถทำให้มนุษย์เสียชีวิตได้ ชนเผ่าพื้นเมืองจึงใช้พิษของมันชุบหัวลูกดอก เพื่อใช้ในการต่อสู้หรือล่าสัตว์ อันดับที่ 4 ปลาปิรันย่า ขึ้นชื่อเรื่องฟันที่แหลมคม และด้วยการล่าเป็นฝูง จึงสามารถฉีกเหยื่อขนาดใหญ่ ให้เหลือแต่กระดูกได้ภายในไม่กี่นาที อันดับที่ 3 จระเข้เคแมนดำ สัตว์นักล่าทรงพลัง จระเข้ขนาดใหญ่ที่สุดใน amazon กินตั้งแต่ปลาไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สร้างความน่าสะพรึงกลัว อันดับที่ 2 อนาคอนดาเขียว งูที่ใหญ่และหนักที่สุดในโลก ใช้การรัดเหยื่อจนขาดอากาศหายใจ ก่อนกลืนทั้งตัว แม้แต่จระเข้ก็ยังเป็นเหยื่อได้เช่นกัน อันดับที่ 1 จากัว นักล่าทรงพลังอันดับหนึ่งของป่า amazon มีแรงกัดที่รุนแรง สามารถกัดทะลุกะโหลกเหยื่อ หรือแม้แต่กระดองเต่าได้ และนี่คือ